วันนี้เราจะพาทัวร์หมู่บ้านคุณาลัยบางขุนเทียนนะคะ ส่วนแรกนะคะที่เราจะพาไป ก็คือส่วนของลานจอดรถนะคะว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่หนึ่งร้อยสามตารางวานะคะ เข้ามาชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นส่วนของลานจอดรถนะคะ สามารถจอดรถภายในที่ร่มได้สอง คัน และสามารถจอดบริเวณภายนอกได้อีกสี่คันนะคะ ส่วนหน้าของลานจอดรถนะคะ เราจะมีการติดตั้งไฟให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะใช้ส่องสว่างในระยะเวลากลางคืนค่ะ อย่างนี้ และมีการตกแต่งเพดานนะคะ ให้เป็นไม้ระแนงนะคะ เพื่อลูกเล่นเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของบริเวณบ้านนะคะจะเราจะทำการตกแต่งแล้วก็จัดสวนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้ภายในบ้านเราจะเห็นพื้นที่หน้าต่างค่ะ ที่เป็นหน้าต่างบานใหญ่เรามาดูส่วนของบริเวณบ้านกันบ้างนะคะ หน้าบ้านเป็นประตูบานสไลด์นะคะ สามารถเปิดปิดได้ และเป็นกระจกนะคะ เพื่อความโปร่งสบายของบ้าน เราจะพาชมภายในบริเวณบ้านเลยนะคะ ซึ่งบริเวณบ้านนะคะ เพดานฝ้านะคะ จะเป็นเพดานเล่นระดับนะคะ และมีไฟ อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของ living room นะคะ คือวันที่บริเวณสามารถวางโซฟาและก็ทีวีได้นะคะ เราสามารถติดเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะไฟ และส่วนตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของบริเวณห้องอาหาร สามารถวางโต๊ะอาหารหรือว่าทำเป็นห้องนั่งเล่นชุดหนึ่งได้นะคะรับแขกขนาดใหญ่ กระจกนะคะ ส่วนทั้งสองฝั่งเป็นแบบบานสไลด์นะคะ เป็นบานใหญ่เลย สามารถเปิดปิดได้เพื่อรับอากาศนะคะถ่ายเทได้ดีนะคะ ทีนี้ไม่พอนะคะ เราจะทำการบิ้วเรียบร้อยแล้วเรื่องของตู้เก็บของนะคะ สามารถวางของประดับ แล้วก็มีตู้สามารถเก็บของภายในได้นะคะ สองตู้ เปิดได้ปกติค่ะ แล้วส่วนต่อไปนะคะ นอกจากนี้เรายังมีห้องเก็บของค่ะ ห้องเก็บของก็สามารถเปิดไฟตรงนี้ มีห้องเก็บของเพื่อสามารถเก็บ สิ่งที่ยังไม่ใช้จำเป็นได้ เป็นโต๊ะเก็บของเป็นบานเลยเป็นประตู ห้องต่อไปนะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องนึงค่ะ ที่มีชั้นวางทีวีให้เรียบร้อย แล้วก็มีตู้เก็บของภายในนะคะ เป็นพร้อม built-in พร้อมค่ะ มีไฟ ให้พร้อม อย่างนี้ เป็นตู้ข้างๆนะคะ ตู้โชว์ และมีการติดตั้งไฟและฝ้าระดับอีกชั้นนะคะ อย่างนี้ ในส่วนต่อไปนะคะระหว่างห้องครัว ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องครัวเราจะมีห้องน้ำระหว่างกลางก็เป็นห้องน้ำรับแขกนะคะหรือห้องน้ำชั้นหนึ่ง ของห้องครัวกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะจะเป็นห้องครัวสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วแล้วมีตู้ ชั้นวางของค่ะข้างบน ให้อย่างนี้ มีเตาดูดควันมีเตาแก๊สเรียบร้อยนะคะ อันนี้ห้องครัว ก็คือจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำจัดส่วนการเก็บของให้เรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้เป็นที่ใส่เตาแก๊สนะคะ มันทำชั้นวางให้พร้อมค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วมาดูส่วนของบริเวณซิงค์กันนะคะมีสองซิงค์สองล้างจานและก็พักล้างนะคะและด้านล่างจะเป็นที่เก็บของค่ะ เราจะมีตู้แบบเก็บอุปกรณ์อีกชั้นหนึ่ง สามารถเก็บอุปกรณ์ข้างในได้ปลอดภัย แล้วต่อไปหลังจากห้องครัว เราก็จะมีประตูหลังนะคะที่ออกทางออกไปยังบริเวณหลังบ้านค่ะเป็นบริเวณซักล้าง โอเคค่ะหลังจากพอบริเวณชั้นล่างเสร็จนะคะเราจะขึ้นไปบริเวณชั้นบนนะคะ ในส่วนของไม้นะคะจะเป็นไม้ปาเก้แล้วก็ รับจากเป็นไม้ปาเก้เหมือนกันนะคะ ขึ้นมาชมกันเลย จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีกระจกบานใหญ่นะคะที่เป็นเล่นระดับสี่เก้าช่องนะคะแล้วก็จะมีโคมไฟนะคะข้างบนแชนเดเลีย ส่วนของชั้นสองนะคะจะมีห้องทั้งหมดสามห้องนอนเป็นห้องนอนเล็กสองห้องนอนแล้วก็ master bedroom หนึ่งห้องนอนนะคะ และระหว่างห้องนอนสองห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำกลางนะคะ งั้นห้องแรกที่เราไปนะคะคือห้อง master เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ที่จะมีการใช้ระดับของฝ้าทั้งสองฝั่ง และภายในห้องนอนใหญ่นะคะจะมีโซนที่เป็น ห้องน้ำแล้วก็สามารถทำเป็น ตู้เสื้อผ้าได้นะคะ มาชมห้องนอนในห้องน้ำใหญ่กันนะคะ โอเคค่ะหลังจากห้องนอนใหญ่นะคะเราจะพาไปดูห้องนอน ในสองห้องนอนนะคะเรามาชมห้องนอนเล็กด้านนี้หน่อยนะคะ ห้องนอนนี้นะคะมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบตารางเมตรนะคะ มีพื้นที่และมีกระจกบานใหญ่สองบานและส่วนด้านนอกนะคะจะเป็นระเบียงออกไปนะคะ ส่วนการตกแต่งของระเบียงนะคะจะได้เป็นกระจกนะคะแล้วก็ เป็นเหล็กนะคะตกแต่งสีดำนะคะให้สไตล์โมเดิร์นขึ้นมา ต่อไปนะคะจะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะอยู่ด้าน นี้นะคะ ห้องนอนด้านนี้นะคะจะไม่มีระเบียงนะคะ จะพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตรเท่ากันค่ะ จะมีกระจกบานใหญ่สองบานนะคะ หลังจากห้องนอนเล็กนะคะเราจะมาชมห้องน้ำที่อยู่ภาย กึ่งกลางระหว่างห้องนอนสองห้องนอนนะคะ หลังจากพาชมทั้งหมดแล้วนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะเป็นหมู่บ้านคุณาลัยบางขุนเทียนอยู่ใกล้เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ บริเวณด้านภายล่างนะคะจะมีพื้นที่จอดรถในร่มสองคันและภายนอกสี่คันนะคะ ถ้าเข้ามาบริเวณบ้านนะคะ จะมีห้องนั่งเล่นห้องอาหาร แล้วก็ห้องรับแขกที่ built-in เรียบร้อยพร้อมห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ห้องครัวที่สำเร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่นะคะ ส่วนบริเวณชั้นสองนะคะ จะมีสามห้องนอน นะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนเป็น master bedroom หนึ่งห้องนอน แล้วก็ห้องนอนเล็กสองห้องนอนบริเวณสองห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำภายใน ห้อง master หนึ่งแล้วก็ห้องนอนระหว่างห้องนอนสองห้องนอนเอ้ยห้องน้ำหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อจากได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ราคานะคะอยู่ที่หกล้านเก้าแสน บาทนะคะ แต่ถ้าสนใจติดต่อ เราจะมีราคาพิเศษให้หลังไมค์นะคะ